ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้เป็นโปรแกรมวันจันทร์ครับที่ 29 กันยายน 2568 วันนี้ถึงแม้จะเป็นวันจันทร์ก็ยังมี 6 คู่มาฝากเหมือนเดิมทุกวันครับ ไปดูเกมคู่แรกครับ เป็นคู่ VIP ประจำวันของเรา เป็นเกม Monday Night ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เกมระหว่างทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน เปิดสนามใหม่ครับฮิลดิกินสันสเตเดียมพบกับขุนค้อนเวสต์แฮมคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2เอเวอร์ตันตามตารางอยู่อันดับ 12 ครับ ลงเตะไปแล้ว 5 นัดเก็บไปได้ 7 แต้ม ส่วนเวสต์แฮมปัจจุบันอยู่อันดับ 19 ครับ เป็นรองบ๊วยเตะไป 5 นัดเท่ากันเก็บไปได้ 3 แต้ม Head to Head การเจอกันใน 5 เกมของคู่นี้เป็นเวสต์แฮมครับที่ดูดีกว่าเล็กน้อยชนะไปได้ 2 ครั้งเอเวอร์ตันชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไปอีก 2 ครั้ง เกมล่าสุดที่เจอกันเป็นเกมอุ่นเครื่องครับ เกมนั้นเวสต์แฮมเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป 2-1 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของเอเวอร์ตันผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนวูฟแฮมตันในรายการคาราบาวครับแพ้กลับมา 2-0 ส่วน 5 เกมของเวสต์แฮมครับผลงานชนะ 1 แพ้ 4 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ 1-2 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับเอเวอร์ตันของเดวิดมอยครับยังมีนักเตะที่บาดเจ็บค้างอยู่ 2 ราย พวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ครับประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแนวรับมีเจมส์ทาคอฟสกี้แดนกลางมีเจมส์การ์ดเนอร์ตัวรุกจะมีอิลิมัน NDI คีแนนดิลส์บิริฮอลแจ็คกรีลิชและหน้าเป้าเป็นเบโต้ครับส่วนทางขุนค้อนเวสต์แฮมครับเกมนี้จะมีตัวแบน1รายและตัวเจ็บ1รายครับพวกเขาจะมาเยือนในระบบ 4-3-3 ประตูเป็นแมตต์เฮอร์มันเซนแนวรับมีแม็กซิมิเลียนคิวแมนแดนกลางมีลูคัสปาเกตาเจมส์วอร์ดพราวส์ตัวรุกจะเป็นจารอดโบเวนคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลและหน้าเป้าจะเป็นคัลลัมวิลสันครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นเอเวอร์ตันเหนือกว่าที่ 0.5 คู่นี้ผลงานการเจอกันใน 2 เกมหลังสุดเมื่อเอเวอร์ตันเป็นเจ้าบ้านเวสต์แฮมไม่แพ้ทั้ง 2 เกมครับแต่เนื่องจากฟอร์มของเวสต์แฮมในช่วงนี้ไม่ดีเอาซะเลยครับใน 6 เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นและอีก 5 เกมพวกเขาแพ้ทั้งหมดทว่ากันตามหน้าเสือทีมเจ้าบ้านยังดูเหนือกว่าครับแต่เกมนอกบ้านของเวสต์แฮมครับในเกมล่าสุดเพิ่งไปเอาชนะทีมอย่างฟอเรสต์มาเดี๋ยวขอเช็คกระแสน้ำเพื่อความมั่นใจอีกครั้งครับแนวทางคู่นี้ขอส่งไปให้ที่เดิมครับหมู่บ้านของพวกเรา NY 2024มีแอดนำหน้าเดี๋ยวช่วงเย็นๆพบกันครับคู่ที่ 2 ไปดูเกมกัลโช่เซเรียอาครับคู่นี้เป็นเจ้าบ้านปาม่าเปิดสนามเอ็นนิโอตาดินีพบกับโตริโนคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งสำหรับอันดับตามตารางของทั้งคู่เจ้าถิ่นปาม่าอยู่อันดับ 18 ลงเตะไปแล้ว 4 นัดเก็บไปได้ 2 แต้มโตริโนทีมเยือนอันดับดีกว่าครับอยู่ที่ 12 ลงเตะไปแล้ว 4 นัดเท่ากันเก็บไปได้ 4 แต้ม Head to Head ใน 5 เกมที่ผ่านมาของคู่นี้โตริโนทำได้ดีกว่าครับชนะไป 2 ครั้งที่เหลือเสมอกัน 3 ครั้งเกมล่าสุดเป็นปาม่าครับเปิดบ้านเสมอกับโตริโนไป 2-2 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของปาม่าไม่ชนะใครครับผลงานเสมอ 3 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเล่นโกปาอิตาเลียเปิดบ้านเสมอกับสเปเซียไป 2-2 ส่วน 5 เกมของโตริโนก็กลางๆครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดก็เล่นโกปาอิตาเลียครับเปิดบ้านเอาชนะปีซ่าด้วยสกอร์1-0 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้ทางเจ้าถิ่นปาม่าเหนือกว่าที่ 0.25 ไม่น่าเชื่อว่าเกมคู่นี้เงื่อนไขจะเปิดไปทางทีมเจ้าบ้านครับ4เกมที่ผ่านมาในกัลโช่เซเรียอาของเจ้าถิ่นไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับพวกเขาทำประตูไปได้แค่1ประตูเท่านั้น2เกมที่ผ่านมาในบ้านก็เป็นการเสมอทั้ง2เกมส่วนเกมนอกบ้านของโตริโนเพิ่งปลดล็อกด้วยการออกไปเชือดโรม่ามาถึงถิ่น Head to Head ที่ผ่านมาใน5เกมหลังสุดทางโตริโนก็ดีกว่าคู่นี้ขอเชียร์ไปทางทีมเยือนเต็มๆครับขงเบ้งขอเล็งโตริโนโตริโนโชว์แกร่งคู่ที่ 3 เป็นเกมกัลโช่เซเรียอาอีกหนึ่งคู่ครับคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นเจนัวเปิดสนามลุยจิเฟราริสพบกับลาซิโอคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 01:45 คู่นี้อันดับพอๆกันครับเจนัวเจ้าถิ่นอยู่อันดับ 16 ลงเตะไปแล้ว 4 นัดเก็บไปได้ 2 แต้มส่วนลาซิโอตามตารางอยู่อันดับ 14 ครับลงเตะไปแล้ว 4 นัดเก็บไปได้ 3 แต้ม Head to Head การเจอกันใน 5 เกมที่ผ่านมาของคู่นี้เป็นลาซิโอครับที่เหนือกว่าค่อนข้างเยอะชนะไปทั้งหมด 4 ครั้งส่วนเจนัวชนะได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดเป็นเจนัวครับเปิดบ้านแพ้ให้กับลาซิโอด้วยสกอร์0-2 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของคู่นี้ครับ 5 เกมของเจนัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผลงานชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมนัดล่าสุดเป็นโกปาอิตาเลียครับเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลีด้วยสกอร์3-1 ส่วน 5 เกมของลาซิโอผลงานชนะ 2 แพ้ 3 เกมเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้โรม่าด้วยสกอร์0-1 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นเจนัวของปาตริกวิเอร่าครับยังมีนักเตะบาดเจ็บอยู่แค่1รายกุนซือวิเอร่าใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับ3ประสานแนวรุกจะมีมิคาเอล เอลเลอร์ซัน รุสลัน มารินอฟสกี้ประสานงานร่วมกับวาเลนติน คาโบนีส่วนตัวจบสกอร์จะเป็นโรเลนโซ โคลัมโบครับส่วนทางด้านลาซิโอของกุนซือมาริซิโอ ซารีมีตัวเจ็บกว่า 5 รายครับและมีตัวแบนอีก 2 รายด้วยกันพวกเขาใช้ระบบเดียวกันครับ 4-2-3-1 3 ประสานแนวรุกจะเป็นเปโดบูไลเดียเล่นร่วมกับมัตเตียซักคันยีส่วนหน้าเป้าจะเป็นวาเลนติน กัสเตยานอสครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้ทางทีมเยือนลาซิโอบุกมาเหนือกว่าที่ 0.25 คู่นี้อาการยังดูน่าเป็นห่วงทั้งคู่ครับสำหรับเจ้าถิ่นเจนัวยังไม่ชนะใครในซีซั่นนี้ส่วนลาซิโอครับก็ยังหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอโดยเฉพาะในเกมเยือนครับแพ้มา2เกมติดคู่นี้มีแววจะแบ่งแต้มกันไปค่อนข้างสูงครับเพราะเจนัวเป็นทีมเชิงรับเกมในบ้านของพวกเขาก็ดูไม่แย่ครับใน5เกมที่ผ่านมาพวกเขาหลุดแพ้แค่เกมเดียวคู่นี้มองว่าเจ้าถิ่นน่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยขงเบ้งขอเล็งเจนัวเจนัวไม่กลัวใคร คู่ที่4ครับขยับไปดูลาลิก้าสเปนกันบ้างคู่นี้เป็นเจ้าถิ่นค้างคาวบาเลนเซียเปิดสนามเมสไซย่าคืนนี้มาพบกับเรอัลโอเบโดคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2ค้างคาวบาเลนเซียเจ้าถิ่นครับปัจจุบันตามตารางอยู่อันดับที่11ลงเตะไปแล้ว6นัดเก็บไปได้8แต้มส่วนทางเรอัลเบโดอยู่อันดับ19ลงเตะไปแล้ว6นัดเท่ากันเก็บไปได้3แต้ม Head to Head การเจอกันของคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเกมคืนนี้จะเป็นเกมนัดแรกมาดูผลงานใน5เกมที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมครับ5เกมของบาเลนเซียผลงานชนะ2เสมอ1แพ้2เกมเกมล่าสุดออกไปเยือนเอสปันยอนเสมอกลับมา 2-2 ส่วน5เกมของเรอัลโอเบโดไม่ดีเท่าไหร่ครับชนะ1แพ้4เกมเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาด้วยสกอร์1-3 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นบาเลนเซียไม่มีรายงานผู้เล่นตัวเจ็บและแบนครับพวกเขามาในระบบ 4-4-2 แดนกลางใช้ซานตามาเรียบาติส3ตัวรุกจะเป็นเดียโก้โลเปสอาร์โนคูเนเฟลและหน้าเป้าจะเป็นอูโกดูโรครับส่วนทางฝั่งเรอัลโอเบโดครับยังมีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ถึง4รายพวกเขาจะมาเยือนในระบบ 4-4-1-1 3 ตัวรุกจะเป็นฮัสซิมฮัสซาน มีจอมเก๋าอย่างซานติกาซอล่าเป็น playmaker ส่วนหน้าเป้าจะเป็นซาโลมอนรอนดอนครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางเจ้าถิ่นบาเลนเซียเหนือกว่าที่ 0.75 ฟอร์มของเจ้าถิ่นในช่วงต้นซีซั่นไม่ค่อยดีครับแต่ฟอร์มของทีมดูดีขึ้นเรื่อยๆครับใน 3 เกมหลังสุดยิ่งเป็นเกมในบ้านครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว 6 เกมติดส่วนทางฝั่งเรอัลโอเบโดครับเกมนอกบ้านไร้ชัยมา 6 เกมติดและใน 3 เกมนอกบ้านที่ผ่านมาแพ้ทั้งหมดในคืนนี้มองว่าการจะเก็บ 3 แต้มในบ้านของทางเจ้าถิ่นไม่ใช่งานที่ยากเกินไปครับเงื่อนไขก็เปิดมาให้ลุ้นได้เฮเต็มเม็ด2เชื่อว่าเจ้าถิ่นเอาอยู่ครับคู่นี้ของเบ้งขอเลงบาเลนเซียมาเยือนถ้ำค้างคาวมีหนาวแน่คู่ที่ 5 ครับไปกันที่โปรตุเกสซูเปอร์ลีกคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นอารัวกาเปิดบ้านพบกับปอโต้คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2อันดับของเจ้าถิ่นอารัวกาปัจจุบันอยู่ที่ 9 ครับลงเตะไปแล้ว 6 นัดเก็บไปได้ 8 แต้มส่วนทีมเยือนปอโต้ปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของลีกโปรตุเกสครับลงเตะไปแล้ว 6 นัดคว้าไป 18 แต้ม head to head การเจอกันใน 5 เกมที่ผ่านมาของคู่นี้ปอโต้ดูเหนือกว่าครับชนะไปได้ 3 ครั้งอารัวกาชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไปอีก 1 ครั้งเกมล่าสุดเป็นอารัวกาครับเปิดบ้านแพ้กับปอโต้ไป 0-2 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของอารัวกาผลงานชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมเกมล่าสุดออกไปเยือนนาซิอองนาวแพ้กลับมา 1-2 ส่วน 5 เกมของปอโต้ผลงานสวยครับชนะทั้งหมด 5 เกมเกมล่าสุดเล่นในยูโรปาลีกครับออกไปเยือนเรดบูลซันบวกชนะกลับมา 0-1 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางทีมเยือนปอโต้บุกมาเหนือกว่าที่ 1.25 คู่นี้เจ้าถิ่นเป็นรองชัดเจนครับฟอร์มโดยรวมก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เกมนี้ต้องมาเจอกับจ่าฝูงที่แข็งแกร่งอย่างปอโต้มองว่าในเกมนี้พวกเขาคงไม่มีแต้มครับเกมนอกบ้านของปอโต้ก็แข็งแกร่งครับใน 4 เกมที่ผ่านมาชนะรวดคู่แข่งอ่อนกว่าชัดเจนครับยังไงก็ต้องไปทีมเยือนคู่นี้ของเบ้งขอเลงปอโต้ปอโต้โชเก๋า คู่ที่ 6 ครับไปปิดท้ายกันที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นมิดทิลแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแรนเดอร์สคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนมิดทิลแลนด์เจ้าถิ่นปัจจุบันอยู่อันดับที่ 3 ครับลงเตะไปแล้ว 9 นัดเก็บไปได้ 18 แต้มแรนเดอร์อันดับต่ำกว่าครับอยู่ที่ 5 ลงเตะไปแล้ว 9 นัดเท่ากันเก็บไปได้ 13 แต้ม head to head ใน 5 ครั้งที่เจอกันของคู่นี้ค่อนข้างสูสีครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะฝั่งละ 2 ครั้งและเสมอกันไปอีก 1 ครั้งเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นเกมอุ่นเครื่องครับเกมนั้นมิดทิลแลนด์เปิดบ้านแพ้กับแรนเดอร์ไป2-3 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของมิดทิลแลนด์ผลงานชนะ 3 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมยูโรปาลีกครับเปิดบ้านชนะสตวมกราสด้วยสกอร์2-0 ส่วน 5 เกมของแรนเดอร์ผลงานชนะ 3 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะนอร์เจลแลนด์ด้วยสกอร์3-0 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นมิดทิลแลนด์เหนือกว่าที่ 1.0 คู่นี้ถ้าว่ากันด้วยคุณภาพของฟุตบอลถือว่าพอๆกันครับเจ้าถิ่นมิดทิลแลนด์ชื่อชั้นอาจจะดูเหนือกว่าสักเล็กน้อยการเจอกันที่ผ่านมาก็ค่อนข้างสูสีครับถึงแม้แรนเดอร์จะแพ้เยอะกว่าแต่ก็แพ้ไม่เคยขาดฟอร์มนอกบ้านของแรนเดอร์ก็ดูใช้ได้ครับใน 2 เกมที่ผ่านมาชนะทั้ง 2 เกมคู่นี้มองว่าเงื่อนไขที่เปิดมาดูค่อนข้างแพงไปครับหันไปเชียร์ทีมเยือนไว้ดูน่าจะอุ่นใจมากกว่าขงเบ้งขอเลงแรนเดอร์สแรนเดอร์สเจอแล้วจิ้มและนี่คือ 6 คู่ 6 ทีมประจำวันนี้ครับที่เอามาฝากทุกคนประจำวันนี้มาสรุปผลงานของ 6 คู่วันนี้กันครับคู่แรกคู่ VIP ของเราครับคู่ระหว่างเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมคู่นี้จะวิเคราะห์ไปทางไหนไปตามต่อกันได้ที่หมู่บ้านของพวกเราครับ 2024 มีแอดนำหน้า คู่ที่ 2 ครับปาม่าเปิดบ้านพบกับโตริโนคู่นี้เราเล็งไปที่โตริโนเจนัวพบกับลาซิโอเราเล็งไปที่เจนัวคู่ที่ 4 ครับบาเลนเซียเปิดบ้านพบกับเรอัลโอเบโดเราเล็งไปที่บาเลนเซียคู่ที่ 5 อาโรกาเปิดบ้านพบกับปอโตเราเล็งไปที่ปอโตและคู่ที่ 6 ครับมิดทิลแลนด์เปิดบ้านพบกับแรนเดอร์สเราเล็งไปที่แรนเดอร์สและนี่คือ 6 ทีมของเราวันนี้ครับหวังว่าทุกคนจะถูกใจกับ 6 ทีมที่เราเลือกมาขอทุกคนดูบอลให้สนุกครับและมีความสุขกับการดูฟุตบอลวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่กับขงเบ้งเล็งบอล